ต่อไปนะครับเรามาดูวรรคที่ 81 นะครับ 81 ตรงนี้นะครับ ก็จะมาที่สาย 2 ครับซอนสาย 2 นะครับซอนเลซอนแตวอันนี้ฟอร์มเดิมนะครับ ต่อไปแตวนะครับเลื่อนมา แล้วก็ตามด้วยโดมีเลโด ลาซอนลานะครับ โดมีเลโดลาซอนลานะครับอีกครั้งหนึ่งครับ ซอนเลซอนแตวแตวตามด้วยโดมีเลโดลาซอนลานะครับ ซอนก็นิ้ว P นะครับ เลนิ้ว I นะครับ ซอน P เหมือนเดิมนะครับ เลแตวนะครับนิ้ว M ต่อไปเลื่อนไปนะครับโดเลแตวตามด้วยโดมิเลโดนะครับมีนิ้ว P นะครับ เลก็นิ้ว M โดนิ้ว I นะครับโดลาขึ้นไปสาย 3 ครับ ซอนนิ้ว I นะครับ ลาก็นิ้ว นะครับ จบด้วยนิ้ว R นะครับ โดมิเลโดลาซอนลาแบบนี้ครับเดี๋ยวมาใหม่นะครับ นะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นใส่จังหวะดูนะครับ 1 2 3 4 ไป โอเคนะครับผมได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็เล่นตั้งแต่วรรคที่ 73 นะครับถึงวรรคที่ 81 นะครับผม 1 2 3 4 ไป โอเคนะครับจบลงไปแล้วนะครับวรรคที่ 73 ถึง 81 นะครับผม ทีนี้ต่อไปวรรคที่ 82 83 นะครับผม วรรคนี้นะครับ วรรคนี้นะครับ 82 83 นะครับ 84 85 นะครับจะเล่นซ้ำกันนะครับผม ซ้ำกันนะครับอันนี้เป็นท่อนเซิ้งบั้งไฟนะครับนิ้วเราก็ ตัวลาเรายังอยู่สาย 3 อยู่นะครับใช้นิ้ว R นะครับ ลาโดก็สาย 2 นะครับใช้นิ้ว M นะครับ ลาโดลาโดลาโดลานะครับต่อไปนะครับ83 นะครับลาซอนแตวซอนแตวซอนแตวนะครับเป็นท่อนของ ท่อนเซิ้งบั้งไฟนะครับเดี๋ยวเราลองเล่นใส่จังหวะนะครับ นะ 1 2 3 4 ไป แบบนี้นะครับแล้วก็ ฝึกเล่นใส่จังหวะแบบนี้นะครับโอเคต่อไปนะครับเราก็จะมาทบทวนนะครับตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่วรรคที่73นะครับถึงวรรคที่85นะครับผม 1 2 3 4 ไป